สวัสดีเพื่อนๆวันนี้วันที่วันเสาร์ที่ยี่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพศหกเจ็ดเนาะ นี่ค่ะเห็ดผึ่งเลือดปกติก็บอกกินเนาะ ถ่ายดูดึงดูเด้อนี่อันนี้เพชรตะปูเนาะบางคนว่ากินได้เนาะนี่ นี่ถ่ายโอ้หอม หอมจนเวียน เนี่ยค่ะ <laughs> ขึ้นก็ขอนไม้เห็ด มาสำรวจป่าว่าจะได้กันไหมเนาะประมาณนั้นไปต่อนะจ๊ะ เห็ดผึ่งเลือดบ่กินหรอจ้ะไม่นิยม กินอยู่เคยกินอยู่ครั้งหนึ่งไม่เอาเลยนี่เห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ เอ้ยเห็ดอะไรไม่รู้เพนไปจับเลยเธอ มาแล้วนี่อีกดอกหนึ่งอี อุ้ย นี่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  มาแล้วเห็ดผึ่งหวาน เห็ดผึ่งหวานปีหกสิบเจ็ดมาแล้วจ้าอุ้ยนี่ นี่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 มาแล้วขวดน้ำแล้วก็ สมกับการที่รอคอยนะคะเดี๋ยวขอพักวิดีโอแป๊บนึงใส่ถุงมือก่อน อุ้ยขอคิดกันนี่ มาแล้วผึ่งหวานมาแล้วจ้า ผึ่งหวานมาแล้วเด้อ ดอกแรกดอกแรกของปีหกเจ็ด มามามาขอถ่ายเด้อ อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ สมกับการรอคอยมาแล้วมาแล้วมันมาหล่าได้ละเนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งดอก อุ้ย ปาดดิโถ ปาดนี่ อุ้ยไปบ้านกันฉันนะน้องอุ้ยนั่นลูกเขา มินี่ชวิดิงเบบี อืมเอาไปด้วย อุ้ยเสียดายบ่ได้เอากล่องตัดขามาไอ้ขาตั้งกล้องมา บ่ได้ตัดให้ดูเด้อเพื่อนๆดูธรรมชาติกว่านี้ไปไหวเลยนี่ อุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ย โอ้ยผึ่งหวานมาแล้วจ้า ผึ่งหวานมาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ ว้าวสวยแต่ถึงไม่งามแต่ก็สวยเนอะไป ลงหลุมลงตะกร้าลงหลุมมาสั่น เดี๋ยว นี่อะไรเนาะปุ่มตุ่มนี่ ไม่ใช่ เฮียผึ่งเนยจ้ะได้อยู่ จะได้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เนี่ยผึ่งเนยมันมีดอกสีน้ำตาลก็ดอกเหลืองผึ่งเนยเหลือง โอ้ยเสียดายบ่ได้ ขาตั้งกล้องมาเด้นี่ อุ้ย มาแล้วมาแล้ว ดีกว่าไม่ได้นะ โอ้ย เฮ็ดอันนี้นะมันแซ่บแต่ว่าเวลาล้างนะมันลื่นๆเนาะ โอ้ยออกไปเด้อแมงเอ้ย ไหนนี่ เอาหมดแหละเพราะว่าเอาไว้ก็ ฝนแช่งทิ้งช่วง ไปต่อ จะมีอีกไหมนะเห็ดผึ่ง เอาละไปต่อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเห็นจะถ่ายให้ดูอีกนี่ ดูผึ่งเนยค่ะเพื่อนๆโอ้ยอยากตัดขาเด้เนาะนี่ ฝนมันตกแรงเด็ดทางนี้ นี่เห็ดผึ่งเนยจ้ะ ล่างอะยังยากไม่ชอบเลย ตอนล่างเนี่ยไม่อยากชอบหรอกไม่ล่างไม่ชอบเลย อืม อู้ดู เอาบ่เนาะโอ๊ยไม่งาม ไว้ให้ทากกินเถอะ นี่อีกดอกนึง อุ้ยเอาได้ไหมเนาะได้อยู่ โอ้ย เอาไม่เอาหรอกแกละ ปื๊ดมาสามสี่อาทิตย์ที่ไม่มาเนาะค่ะ นึกว่าแต่เฮ็ดเขายังไม่ออกเนาะ ก็เลยบ่มา อือหือ หัวหักหัวหอยแล้วอ่ะ อ่ะอันไหนเอาได้ก็เอาขออภัยด้วยจะเด้อนี่ นี่ เห็ดผึ้งเนย เอ้ยมีแต่เถ่าๆเห็นบ่ นู่นนู่นเถ่าทิ่ม เถ่าทิ่มเถ่าทิ่ม ตาก็มองหาอุ้ยบมาสองอาทิตย์นู่นนู่นอุ้ย ปฏิโท ว้ายขอเก็บก่อน อุ้ยปีนี้เยอะดิ แต่ว่าทางฉันอยู่นี่เห็ดอันนี้เยอะออกปีนี้โอ้ โหดูนี่ โอ้ยที่คอยตกใจไม่ใช่อะไรดอกเด้อเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเดี๋ยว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  ขอเก็บก่อน อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ร่องไม่ใช่ดอก นี่ เดี๋ยวตรงนี้อีกดอกนึงเดี๋ยวเดี๋ยว มันพาไปตรงนั้นตรงนั้น ที่พาดู อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ ดู ดูเป็นกลุ่มเลย นี่ก็อยู่ในมอสด้วย นี่ ปาด ปาติโทนี่เดี๋ยว หันกล้องช้าๆนี่ อุ้ยมันกำลังงอกฝนตกแรงได้นี่ อันนี้พิษเนาะค่ะเห็ดพิษ ปาดนี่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  นี่นี่ดูดูดู อุ้ยสุดยอดปีนี่ ดูนี่ ถ่ายดูยังบ่เก็บเด้อ นี่ อุ้ยดูดูนี่ อุ้ยเยอะมากโอ้ยเสียดายบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา กับมาสำรวจซื้อๆนึกว่าแต่มันมี นี่อุ้ย แก่เลยเอาโหลดละ อันนี้ดอกนี่ห้อยให้นอนนั่งกินซะ ปืด โอ้ย โอ้ยดีใจดีใจ เอาตัดอย่างนี้เลยแหละขออภัยเด้อ โอ้ยสุดยอด ไปตกแต่งเอาที่บ้านเอา เฮ้ยโอ้ยมาเร็วเห็ดมาเร็วเห็ดฉัน ป๊าดติโถ พระแม่เจ้า โอ้ ปฏิโถ อุ้ยมันก็เชิงอ่อนแล้วแต่ว่าเขายังใช้ได้อยู่ มาแล้วไม่พูดมากขอเก็บ ดอกหน่อยไปก็บอก อุ้ยนี่เชื่อเขาเห็นไหม ปิดด้วย ดอกตะปูจิปีดีเด้ ดูนอก น้องสแน็คขอบ้างนะ ขอไปกินเธอกินหมดวี่หมดวันละ <laughs> ขอดีใจทั้งนี้รอมานานแล้ว อย่าว่ากันเด้อ อารมณ์ที่แกได้เจอเห็ดไง อารมณ์อารมณ์ของการเจอเห็ดนะเพื่อนๆวัดเชื่อมันฝนตกแรงด้วยนี่ โอ้โหทั้ง ไม่เอาไปได้ดอกให้อยู่นี่แหละ ขอนะขอนะ น้องหนอนเอ้ย ปัดทีเดียว ทำมาตอนนั้นคือกำลังกินเนี่ยตุ่มๆปัดทีเดียวอันนี้เป็นเชื้อราละอันนี้ นอนแข็งแม่งเลย ฮู้สวยๆ ต้องดูน้องชแน็กด้วยไม่เอาไปหรอก <laughs> นี่ เห็ดผึ่งเนยเหลือง ล่างยากแต่แซ่บ อุ้ย เก็บบหวาดบวย <laughs> โอ้ยปีนี้เยอะทุกปีไม่เยอะปันนี้ ทุกปีนี่ดอกสองดอกจ้ะ ไม่พูด โอ้ยพอได้ นี่ โอ้ยสเน็ค ขอกินเถอะ <sighs> ปวดหลังเลย อุ้ย เน่าเลยโอ้ยมันชื้นฝน ตัดบางไม่ตัดบางเนาะไปแต่งที่บ้านเอา เออ ขาตั้งกล่องก็ได้เอามา เอา ที่ตัดบางไม่ตัดบางเด้อเพื่อนๆอันนี้ก็เก็บไปเลย เดี๋ยวไปตัดแต่งบ้านก็บ้านเนาะ อันที่น้อยๆก็เอาไว้ชงไว้ก่อน ปาดที่โถ คักกระโดดกระเดือ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องน้อยนึงเวียนหนาได้เนี่ย อันไหนมันเน่าเราก็บ่เอาเนาะนี่ปล่อยไว้เดี๋ยว ไหนเนาะดอกนึงที่เห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยกลมหนึ่ง เอาได้ไหมอุ้ย อโหสิกรรมให้ด้วย ไปแล้วหนึ่งศพ <coughs> ปาดเพิ่น บ่เห็นตาข่อยบ่ค่อยดี นี่อีกดอกดอกน้อยๆก็เอา ไป แมงมุม ขยุมหัวใจ ปาดดิดปีนี้เด้ฝนดีอยู่ตรงนี้ใต้มดนี่จะเป็นแบบเชื่อเขาขาวพ่นวน เน่าหมด เดี๋ยว โอเคพักวิดีโอก่อน อุ้ย มาแล้วดอกที่สามผึ้งหวาน โอ้โห สวย สวยสวย ขอโชว์หน่อย ครอบครัวครอบครัว ไม่จะเอ่ยสวยมาก นี่ถ้ามามันไม่มาวันนี้เก็บบอลอดเด้อ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยอยากตัดขาให้ดูเด้ โอเคสวยๆเลย ไปต่อ อ่าฮะ ต่อเมโรนั่น เมโรนั่นอ๋อดอกที่สี่ค่ะผึ้งหวาน โอ้ยเก็บบ่ได้ อยากจะตัดขาให้ดูดิ เนี่ยดอกที่สี่ โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งเฮียโอ้โอ้ไปละมาโลน่ะ เห็ดผึ้งเการัด โอ้ยเห็นเขาตัดป่าอยู่ นี่โอ้ยก็ยังโอเคอยู่ ได้อยู่ เอา ปัดโถเห็ดผึ้งเลือด สองดอก ข่อยบ่กินเด้อ อุ้ย อันนี้เห็ดอะไรไข่เห็ดตระกูลกอไข่ ตุนตุนอยู่ นี่จะเห็ดผึ้งเลือดบ่กินนะคะ อุ้ย อันนี้เห็ดอะไรเอ่ยอ๋อกินได้อยู่ตัวนี้กินได้ ตัวนี้เคยกินอยู่จ้ะเนี่ย เคยมาเก็บตอนนั้นเนี่ยกินได้สวยๆคล้ายๆเห็ดน้ำหมากบ้านเรา โอ้ยเห็ดอะไรเนี่ย คล้ายๆโอ้ เอาได้ไหม เห็ดเอ เห็ด แพรพิวดอกเดียวไม่เอาหรอก ขออภัยเปิดเห็ดผึ้งหมวกส้มขาลาย นางมาอยู่จนชันๆเนาะ <laughs> ชันมาก ทางถนน เฮ้ย โอ้ย โอ้โห แดด เปิด เก็บเหยียบแดดเข้าตา ดอกที่สี่ที่ห้า ผึ้งหวานโอ้ย มันมัน เฮ้ย มีรอยคนเข้ามา เขามาหาอะไรแหละแต่ว่ามันก็ยังบ่เห็น โอ้ยรถหน่อยเดี๋ยวอันนี้ก็จะไปตัดแต่งอยู่บ้านเนาะค่ะ ดอกที่ห้า ผึ้งหวานมาแล้วสมการรอคอย แล้วนี่ตรงหัวนี่รอยถากกินต้องไปตัดทิ้ง อย่าเสียดายนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลย ต่อค่ะ อืม บรรยากาศป่าหาเห็ด ข้างทางไอเฟอร์ เก็บเห็ดผึ้งหวาน ประเทศเยอรมนีโอ้ยดังขออภัยเด้อ เห็ดไข่มุกขึ้นมาออกยามนี่วะ โอ้โหนั่น พีชเน็กเลย โอ้ย มันอิ่มน้ำเกินดิ อ่ะเอาไปดอกสีชมพู งามๆดูไปยาวๆเนาะเพื่อน คลิปนี้ยาวๆเนาะเดี๋ยว อาจจะปิดคลิปเนาะปิดกล่อง ถ้ามีอีกก็จะถ่ายให้ดูคลิปสองนะคะเพื่อนจ๋า นี่จ้ะก็ขอลาไปตรงนี้เนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย